สำหรับตอนนี้นะครับเป็นเวลา 17:20 น.นะครับจากฝายหนองรีนะครับปริมาณน้ำยัง อยู่เท่าเดิมนะครับกับเมื่อเช้านี้ นะครับก็น่าจะไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดนะครับหากปริมาณน้ำที่จะหล่นลงมา จากพายุนะครับถ้าไม่มีอะไรที่ จะต้องกังวลนะครับก็ต้องติดตามในส่วนของพื้นที่ ชัยภูมินะครับ ในส่วนของดงลานห้วยฝรั่งนะครับแล้วก็ในส่วนของเทพารักษ์ตอนนี้ก็มีปริมาณน้ำแต่ว่าปริมาณน้ำก็คงน่าจะ เบาบางลงบ้างแล้วนะครับสำหรับในคืนนี้ก็คงจะต้องเฝ้าระวังกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับก็ติดตามนะครับใน เพจข่าวรำสนธินะครับในช่วง เวลาตอนช่วงเช้านะครับแต่ถ้ามีเหตุนะฮะจำเป็นนะฮะในช่วง หัวค่ำหรือในช่วงกลางคืนนะครับก็คงจะได้แจ้งให้กับพี่น้องทราบนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องนะครับก็คงจะต้องติดตามนะครับสถานการณ์นะครับเพราะช่วงกลางคืนเราไม่ทราบว่าพื้นที่ที่อยู่ด้านนอกปัจจัยข้างนอกนะครับจะมีพายุและปริมาณน้ำเข้ามาในคลองรำสนธิอีกหรือไม่นะครับติดตามข่าวรำสนธินะครับผม Changmai คนรักบ้านเกิด แล้วก็ทีมงานคนรักบ้านเกิดนะครับติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ